เออ
มีแล้วค่ะมีมีมีไปสิบสิบคนค่ะ
เออหมอดูก็เปิดแล้วจะปังนะคะ
เหรอคะอันนี้
ไม่ไม่ต้องถามเขาค่ะถามพี่ใหม่เพราะเขาจะโกหกทุกเรื่อง
คุณแม่โป๊ะอะคะ
เกือบแล้วเกือบแล้ว
มันมีแอบทุกครั้งเลยแต่ปีใหม่รู้แล้ว
อ่า
จริงเหรอ มีสิบคนเลยเหรอ
มีมากกว่าสิบอีกด้วย
ว้าว
ดูความรักพุ่งแรงค่ะ
ดีใจค่ะ <laughs> ดีใจค่ะ เพราะว่าขอมีดีๆบ้างค่ะ เพราะว่าเราคือตอนนี้ถ้ามีเรื่องอะไรดีจะเป็นการงานการเงินความรักอะไรเอาหมดค่ะ ขอน้อมรับหมดเลย
อืม
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ชงมาค่ะ
เออ
ตอนชงก็ตื่นเต้นนิดหน่อยค่ะ อันนี้ผ่านพ้นไปได้แล้วก็แล้วจากนี้จะเป็นไม่ว่าจะด้านไหนถ้าเป็นเรื่องดีๆก็
ตอน
น้อมรับรอเลยค่ะ
พี่ใหม่บอกในกลางรายการว่าแบบคุณแม่มีหนุ่มคุยแล้ว
ใช่
โอ้ยจริงเหรอ
มีเยอะมากเลย
โอ้โห
มีกี่คนคะ
ก็คือแม่ไม่รู้แต่หนูรู้
กี่คนคะ
ใช่
กี่คนลูกกี่คน
เออ
มีสิบสิบคนเลย
โอ้
พี่ไม่เคยเจอหรือยังคะ
ฮะ
ไม่เคยเพราะว่ามันมีแอบ
อ่า
ยังไงคะลูกแถว่าเราแอบค่ะ
พี่แอฟขา
มันมีแอบเหรอ
มันมีแอบทุกครั้งเลยแต่ปีใหม่รู้แล้ว
อ่า
จริงเหรอ มีสิบคนเลยเหรอ
มีมากกว่าสิบอีกด้วย
ว้า วตายแล้วรู้สึกว่าไม่อยากทำให้ลูกสาวผิดหวังเลยค่ะแม่ต้องทำยอดให้ได้สิบคนเหรอปีเนี้ย ฮะ
เกินสิบอีกเลย
อ๋อเกินเกินสิบอีกเหรอโอเคเดี๋ยวแม่จะพยายามนะคะ โอเคไหม
ต้องนะ
หรอต้องให้มีใช่ไหม
ไม่มี
หรอไปเดทได้ไหมเนี่ยใกล้วาเลนไทน์แล้วนะ ไปเดทได้ไหมคะ
ต้องบอกว่าใคร
อ๋อต้องบอกก่อนว่าใครอ๋อแล้วเดี๋ยว
ต้องบอกก่อนต้องบอกก่อน
เดี๋ยวหนูจะอนุญาตใช่ไหมลูก
ใช่
นะคะ
ถ้าเป็นคนไม่ดีปีใหม่ก็จะไล่เขาออกจากบ้าน
อ๋อโอเคอ่ะแน่นอนแน่นอนจริงๆก็คุยแต่กับคนร่วมงานแล้วก็เจอ
อ่า
ไม่จริงหรอกมามีโกหก
กันอยู่ในวงการเนี้ยค่ะ หม่ามีจะไปเจอใครที่ไหนอะลูกวันนี้ก็ไปทำงานกลับบ้าน
ก็แอบ ก็อาจจะได้เบอร์แบบแปลก
แปลกแปลก แปลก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 มามีไม่คุยแปลกแปลก
เออ
อาจจะทักมาก็ได้ไง
หรอเป็นพวก call center หรือเปล่า
มีหนุ่มลูกครึ่งเขาบ้างไหมคะ
ยังยังไม่มีนะคะ
แล้วส่วนใหญ่เป็น
มีมีค่ะเขาโกหกค่ะ
ยังไม่มี อ๋อ จริงเหรอ
เออจริงส่วนใหญ่เป็นคนไทยเลยไงคะ
ส่วนใหญ่ก็เป็นคนไทย
เออ
ตอบให้หมดเลย
ใจเย็นลูก
หอมไหมคะ
เชียร์คนไหนไหมคะ
ก็ไม่มีนะคะ
เออ
ให้เขาเลือกเอง
เออโอ้ยใจดีจังเลยอ่ะ
เออ
ใจดีจังเลยลูก
ไม่ใจดีนะ
เออ
แต่ถ้าเป็นคนไม่ดีก็
อ๋อเป็นคน
ไล่ออกถ้าถ้าถ้าที่มันมีเลือกมายี่สิบคนใช่ไหม
โอ้โห
อ๋อมีมีต้องเริ่มมาก่อนยี่สิบคนแล้วเดี๋ยวพี่ปีจะทักทายเหรอ
ถ้าใช่
อ่า
ถ้าไม่ดีก็ยี่สิบของนั้นหายไปทั้งยี่สิบ
หายหมดเลยเหรอ
เหรอแล้วแล้วแม่จะโดนคัดออกเองไหม
เลย โดน โดนไล่ออก
ยี่สิบคนเลยเหรอปีมันยากไปอ่ะ
มันไม่ยาก
ไม่ยาก
แล้วปีใหม่อยากได้แบบไหนลูกแบบว่าแบบ ต้องใจดีไหมหรือยังไงคะลูก
ใจดีทำแล้วก็เวลาที่มามีไม่อยู่บ้านปีใหม่ปีใหม่อยากได้พ่อที่ทำทุกอย่างให้ปีใหม่ปีใหม่จะไปไหนเขาก็ให้ปีใหม่ไป
ตอนนี้แม่เริ่มงงแล้วอันไหนเรื่องจริงอันไหนเรื่องหลอก
อืม
เดี๋ยวใจเย็นลูกเขาบอกว่าปีนี้แต่นี่มันเพิ่งสิบวันเอง
สิบวันมันก็ได้ยี่สิบคนได้นะ
ยากละ
ก็ยี่สิบวันอ่ะ
ปีแม่อยู่มาจนอายุสี่สิบยังไม่ถึงยี่สิบคนเลย แล้วสิบกว่าวันเนี้ยเราจะได้ได้ไงคะ
ก็ได้เพราะมามีไม่เคยลองไง
ไม่เคยอะไรนะ
ไม่เคยลองที่จะทำ
อ๋อไม่เคยลองอ๋อจ้ะจ้ะเดี๋ยวจะเปิดใจนะจ๊ะ
ไม่เคยลอง ต้องเปิดใจ
เออ
เรียกว่าปีนี้จะลอง
ต้องต้องลองน้องๆดูต้องลองเหรอ
ลูกบิวมากเลยอะค่ะนี่พี่ๆก็เป็นพยานนะถึงเวลาแม่มีจริงๆแล้วหนูไม่ยอมนะ
ต้องเปลี่ยนใจนะ
บิวบิว
ก็ปีใหม่จะไม่ยอมถ้าเขาเป็นคนไม่
อ๋ออาจจะเป็นคนไม่ดีแม่ก็ไม่เอาอยู่แล้ว
ถ้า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 แบบเขาแบบดีกับมามีอะไรอย่างนี้แล้วเขาไม่ดีกับปีใหม่เขาไม่เขาไม่ให้ปีใหม่ทำสิ่งที่ปีใหม่อยากทำปีใหม่ก็จะไล่เขา
อ๋อ
เออเอาจริงถ้าเกิดมีจริงพี่อะคอมเปิดไหมคะ
มี
เออ
เปิด
เออเพราะ
ปัญปัญหาคือให้มีก่อนลูก
เออ
มีแล้วค่ะมีมีมีไปสิบสิบคนค่ะ
เอออ่ะแต่บอกหมอดูบอก
ฮอตมากแม่
หมอดูว่าเปิดแล้วจะปังนะคะ
เหรอคะอันนี้
ไม่ไม่ต้องถามเขาค่ะถามพี่ใหม่เพราะเขาจะโกหกทุกเรื่อง
ไอ้เห็น
เยอะนะ
อันนี้คุณแม่โป๊ะป่ะคะ
เกือบแล้วเกือบแล้ว ปัญหาคงไม่ใช่เรื่องเปิดปัญหาเรื่องมีก่อนเนาะเดี๋ยว
อันนี้คือ
มีมีดีๆแล้วเดี๋ยวเปิด
อันนี้คือ อันนี้คือฝากบอกหนุ่มๆว่าให้เข้ามาได้นะคะพร้อม
ก็ไม่ใช่ทุกคนนะไม่ใช่ทุกหนุ่มเลย
เออ เอาสิสกรีนสุด
ต้องเป็นคนดี
ต้องเป็นคนดีๆค่ะ
เออ อาจริง
นี่เขาเห็นคลิปสัมภาษณ์อันนี้เขาคงไม่มีใครกล้าเข้าแล้วค่ะเขาน่าจะกลัวหนูอยู่นะคะ
เออ เออ
ต้องเชิญงานปีใหม่ก่อนไหมคะ
กลัวอยู่
ต้องมีสิบสิบด่านเลย
อ่ะจริงๆสเปคแม่เป็นยังไงคะ
สเปคแม่ก็คือ
ดีค่ะ
ต้อง ต้องรับมือคนนี้ไหวอะค่ะแค่นั้นละค่ะ
เราเปิดใจใช่ไหมคะ
เปิดเยอะค่ะ
ปกติค่ะปกติใช้
เออเรียกว่า
ไม่ปกติไม่ปกติไม่ชีวิตไม่เหมือนเดิม
ชีวิตเหมือนเดิมค่ะ
เรียกว่า
<laughs> ชีวิตเหมือนเดิม
เรียกว่าไม่รีบร้อนขอช้าดีกว่าขอช้าแต่ชัวร์
ก็ก็ไม่ได้จะเร็วจะช้าอะไรอะค่ะก็คิดว่าใช้ชีวิตไปปกติแต่ตอนนี้อะเอาเอาตรงๆคือพออาจารย์ช้างทักมันก็คือความสุขอย่างหนึ่งแค่นั้นเองว่าแบบอ่ะอย่างน้อยปีนี้เราจะมี
ชัวร์ค่ะ มันไม่ใช่ความสุขค่ะมันคือความจริง
มันจะมีอะไรดีๆเข้ามาอย่างที่บอกจริงๆแล้วจะดีด้านไหนก็คือดีใจหมดนะคะ
เออ อืมแล้วตอนนี้คือรอเลย
รออะไรดีๆค่ะค่ะงานเงินความรัก
ตอนนี้โสดสนิทไหมคะ
ก็คิดว่านะ
อ่า
อ่าอ่าแม่ confirm สิคะ
ใครฟังสิคะ
เออ น้องให้โอกาส
โสดเราไม่สนิทได้ไหมคะ
เออ
อ่ะตกลง
ไม่ได้นะ ก็ต้องมีแฟนด้วย
อ่า
อ่า
อ่าตกลงแม่สนิทไหมคะ
ค่ะค่ะค่ะ ตอนนี้ยังสนิทค่ะ
อยากมีน้องด้วย
อุ้ย
อยากมีน้องอยากให้พ่อดุดุ
อันอันนั้นยิ่งยากขั้นกว่าอีกลูกใจเย็น
ไม่มันไม่ขั้นกว่ามันคือขั้น อันแรกของชีวิต
อะไรว่าตอนตอนนี้ขอให้มีเข้ามาก่อนแล้วกันไม่ว่ากัน
ใช่ค่ะตอนนี้มีเอาเริ่มจากมีเพื่อนก่อนลูกคนเรามันต้องมีเพื่อนก่อนโอเค
มีเพื่อน
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ